สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆของเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ จะพามาเยี่ยมนะครับ ชมน้องใบบุญนะครับ ผมในตอนเช้าบรรยากาศดีแบบนี้หลังจากฝนตกน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ผม รู้สึกว่าเมื่อคืนได้นอนหรือเปล่าไม่รู้ฝนตกนะครับ ตกทั้งคืนเลยนะครับ ผม ช่วงนี้ฝนก็ตกบรรยากาศก็รู้สึกว่าจะ ชื้นนะครับ ชื้นแฉะเลยพาน้องออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะพาน้องออกมาเดินเล่นข้างนอกได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่แฉะซะเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยมารายงานให้ท่านทราบนะครับ ถึงเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมน้องใบบุญนะครับ ผม คือ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ ดูฝนดูน้ำนะครับเนี่ยครับ น้ำขังแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งทำให้ บรรยากาศของเรารู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยจะครึ้มๆผมว่าน่าจะตกอีกครับนี่ตกสามวันซ้อนกันแล้วนะครับผม นะครับ ซึ่งตอนนี้ควานหมูก็กำลังจะเอาแม่เหมยออกจากคอกนะครับไป ปลดโซ่นะครับ ตอนเช้านะครับ แล้วก็ เอาอาหารให้ทานทำความสะอาดนะครับ ผม น้องก็ต้องอยู่แบบนี้ครับ เพราะว่าฝนตกนะครับฝนตก ก็พยายามจะสร้างบ้านให้น้องให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ ผมได้พาน้องกลับบ้านนะครับ ดูครับใบบุญก็เวลาแม่เหมยแม่หมวยมาก็จะแบบนี้ครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมาเล่นกับแม่นะครับ จะมาเล่นกับแม่ นะครับ แม่ดูครับ ดูดูครับพี่น้องดูครับ ดูครับ ดูครับ แม่ แม่หมวยหนูหิวแล้ว ดูครับมาอ้อนแม่ตอนเช้าครับ ดูครับ ดูครับ ดูใบบุญนะพี่น้องนะ
โอ้ยุงเยอะแท้
ดูครับ จะมาอ้อนแม่หมวยครับ แม่หนูหิวแล้วตะโกนใส่ยัง ดูครับแม่หนูหิว หนูหิวกล้วยแม่หนูอยากกินกล้วยแล้ว
ขัดหลังด้วย ขัดหลังด้วย
เนี่ยครับ เดี๋ยวแม่ก็จะทำความสะอาดนะครับ พื้นที่ตอนเช้านะครับผม มันแฉะนะครับ ตอนเช้ามาเนี่ยมันแฉะมากนะครับ ผมดูครับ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 ไม่ยอมไม่ยอมแม่หมวย
มีไรไม่มีหรอกเบ๊เบ๊
ว่าแม่ไหนกล้วยหนูอยู่ไหนเนี่ยแม่มีกล้วยยางหนูหิวกล้วยแล้วแม่หมวยหนูหิวกล้วยแม่หนูหิวกล้วยอ้อนแล้วอ้อนแม่แล้วอ้อนแม่แล้วแม่หนูหิวกล้วยอ่ะแม่ หนูมาหิวกล้วยอ่ะ แม่หนูหิวกล้วย ดูครับดูครับ แม่หนูหิวกล้วยแม่
อย่าอย่าแรง
นี่ครับ แม่หนูหิวกล้วย แม่หมวยหากล้วยให้หนูหน่อยเลยหนูหิวกล้วยเร็ว แม่หมวยหนูหิวกล้วยดูครับเดินตามเลยครับหิวกินกล้วยหิวกินกล้วยไหม เนี่ยครับ แม่หนูหิวกล้วยอ่ะดูครับเดินตามแล้วครับ แม่หนูขอกล้วยก่อนได้ไหมแม่เดี๋ยวแม่ค่อยทำความสะอาดได้ไหมแม่หนูหิวกล้วย แม่ แม่จ๋าแม่สวัสดีจ้าแม่ แม่หนูหิวอ่ะแม่
เอากล้วยมาเร็ว
หนูหิวกล้วยอ่ะแม่ดูครับอ้อนครับดูครับความอ้อนของใบบุญครับแม่หนูหิวกล้วยโอ้จะสูงกว่าควานมวยแล้วครับตอนนี้ นะครับจะสูงกว่าควานมวยแล้ว นะครับสำหรับใบบุญของเรา
ไหนกล้วยอยู่ไหนอะ
แม่หนูหิวกล้วยอ่ะแม่ ควานมวยดูสิดูอ้อนควานมวยดูสิดูสิ ดูสิ
ไหน
ดูสิแม่หนูหิวแม่ ดูดำขึ้นมาตกใจดำ ดูครับโบนู่นครับโบวิ่งนู่นครับโบวิ่งอยู่นู่น แต่เบิ่งว่าหนูหิวกล้วยอ่ะไม่มีใครเอากล้วยหนูกินเลยอ่ะพ่อหนูหิวกล้วยพ่อบอกโอ๊ยหงุดหงิดจังเลยเนี่ยดูสิโอ๊ยดูสิดูสิโอ๊ยดูขาหลังสิหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วเอ้ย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 ดูสิโมโหหิวแล้ว เอ๊
ที่ไหน
ดูครับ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 ใบบุญครับหนูหิวอ่ะแม่ ไม่เอามาให้หนูกินก่อนเลยอ่ะ โอ้ยมาใส่เราแล้วมามามาดิ้นใส่กล้องเราแล้วตอนนี้ดูสิดูสิไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ดูสิ นะครับ เอ้ยโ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 อ้ยดูครับดูครับ แม่ล้างหน้าก่อนแม่ล้างหน้าก่อน แม่มามาเดี๋ยวล้างหน้าก่อนค่อยกินอาหารมามานี่มานี่โอ้โหดูครับ เช้าวันนี้ครับผม สูงกว่าควานมวยนะครับผม <laughs> เนี่ยครับ เช้าวันนี้ครับบรรยากาศครับผมเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ
ตัดเต็มเลย
นี่คือใบบุญนะครับผมเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผม นะครับ หรือตุตะของเราครับนี่ครับตาขาวแล้วอ้ายตาที่
ล้างหน้าก่อน
มีเกียรติล้างหน้าอีกนะดูสิอ่ามีอะไรมีอะไรบอกมีอะไรเคลียร์กับหนูได้นะแม่นะ มาล้างหน้าหนูตอนเช้านี่ระวังนะแม่นะหนูไม่เหมือนปกตินะหนูไม่เหมือนคนช้างทั่วไปนะ หนูขี้เกียจล้างหน้าโอ้ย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 ไม่อยากล้างหน้าดูสิโอ้ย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 ดูสิดูสิหงุดหงิดหงุดหงิดมีลูกโมโหด้วยมีนางโมโหด้วย
ดำ พี่ดำไม่รู้เรื่องนะ
โอ้ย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  โอ้ยเป่าน้ำใส่พี่ขาวไปไกลๆเลยบอกเนี่ย
พี่ดำ
ดูสิดูสิดูสิ
ดำไม่รู้ดำ
ดูสิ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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ใบบุญทำอะไร
ไม่รู้จัดการแล้ว
ดูสิ ดูสิ
ดู
โอ้ดูสิทำอะไรจะไล่ดำออกจากบ้านใกล้ๆบ้านไม่ให้อยู่ใกล้บ้านโอ้ยห่วงบ้านด้วยโอ้ยโอ้ยห่วงหลุมหลบภัยโอ้ยโอ้ยดำดูสิดูสิไม่ยอมดูสิขาหน้าขาหลังจะไล่ดำดำก็ไม่รู้เรื่องอะไรครับดำบอกว่าไม่สนใจอ่ะไม่สนใจใบบุญอ่ะ ไม่สนใจใบบุญบอกกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่ดูดูดูครับดูครับดันคอกใส่อืมดำคอยดูนะบอกคอยดูนะอย่าให้มาออกไปได้นะมันเขี้ยวซะเหลือเกินบอกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดำบอกว่าไม่รำคาญแล้วไปดีกว่า เออใบบุญบอกไปเลยไปเลยไปเลยดำดูสิดูสิดันใส่ดันใส่ดูสิโอ้ยความสุขของ ใบบุญของเราครับมามานี่เลยใบบุญมาอาบน้ำเลยมาล้างหน้าเร็ว ใบบุญพ่ออย่ามาเรียกหนูนะหนูขี้เกียจล้างหน้าอยู่โอ้ยมาแล้ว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 โอ้หนูล้างหน้าก่อนเดี๋ยวแม่จะล้างโอ้ไม่ล้างไม่ล้าง
มาล้าง
ไม่ล้างนะหนูไม่ล้างอ่ะหนูขี้เกียจอาบน้ำนะแม่ตอนเช้าเช้าแบบนี้ดูครับขาหลังขาหลัง ขาหลังโอ้มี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 ขาหลังด้วยมีอาบน้ำไม่ล้างไม่ล้างนะดูขาหลังด้วยมีขาหลังด้วย
มาอาบน้ำ
มีอาการแบบว่า ไม่อยากล้างหน้านะครับผมไม่อยากล้างหน้า
ล้างหน้า
ดูครับดูครับแม่หมวยมาระวังแม่หมวยระวังขาหลังนะบอกแหม
มานี่
ไอ้บุญบอกมาจะมาอะไรกับหนูเนี่ยหนูไม่ล้างอะแม่
มาเล่นเล่นหน้าน่ะ
หนูไม่ล้างหน้าตอนเช้าอะหนูไม่อยากล้างอะหนูจะไปไล่ดำอะโอ้ยโอ้ยดำโอ้ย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 
ได้ว่าเป็นไรไปบุญเป็นไรวันนี้เป็นไร <laughs> ดำงง
ดูครับไปแล้วดำบอกว่าไปแล้ว ดูใบบุญทำยังไงทำยังไงกับดำโอ้ยดำไปแล้วบอกอยู่ไม่ได้แล้ว ใบบุญไล่แล้วไปไปล้างหน้าไปบุญไปไปล้างหน้าไปบุญ
แล้วไม่จะไปทำความสะอาด
เดี๋ยวแม่เข้าไปทำความสะอาดให้ ไป ดูครับ ไม่ล้างไม่ล้างไม่ทำความสะอาดเลยไม่ล้างหรอก ดูถ้าเด็กน้อยของเราไม่อยากล้างหน้า ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวคนเล็ก ดูทำท่าทางเขาดูสิจะไปหาจะไปปวนแม่หมวยนะดูสิแม่ แม่จ๋าหนูอยากกินกล้วยแล้วอะแม่ มันจะเฉะจะชื้นหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ออกข้างนอกก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โหดูครับดูครับดูครับอาการของไอ้บุญครับ โอ้ยเด็กเด็กเด็กเอ้ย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 ใครมาแอบถ่ายอะไรที่บ้านของหนูเนี่ย ไม่ได้นะพ่อนะไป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 เอ้ยเอ้ย ดูสิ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 หน้าหยิกขนาดไหนนี่หน้าหยิกหน้าหยิกนะนี่คนนี้เนี่ยหน้าหยิกมากนะเนี่ยคนนี้เนี่ยนี่คนนี้เนี่ย เด็กคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูครับควานหมวยก็ตื่นมาภารกิจตอนเช้าครับทำความสะอาดให้น้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับผมก็ดูแลน้องก่อน เป็นภารกิจสำคัญเลยนะครับผม
วุ้นกรองดันเหรอ
นี่ครับ นี่ครับมามาดูตาขาวๆสิอยากกินอะไรโอ้ย นะครับแม่ก็ทำความสะอาดนะครับตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรานะครับผม ดูครับ ดูครับ จ้าสวยจ้าสวยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยสวัสดีจ้าบอกวิ่งคนงิดแล้วคนงิดแล้วคนงิด ดูครับดูครับวิ่งแล้ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าไม่ให้กิน ไม่ให้กินจะแกล้งเด็กก่อน จะแกล้งเด็กซนก่อนดูครับดูครับโอ้ยไม่ยอมไม่ยอมดูครับหมุนหนึ่งรอบไม่ยอมครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะแกล้งไปบุญก่อนครับ ไม่ให้กินไม่ให้กินครับพี่น้องครับโอ้ยทำยังไงทำยังไงทำไงไม่ได้กินกล้วยทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงพี่น้องดูครับดูครับโอ้ยไม่ให้กินโมโหโมโหวิ่งไปวิ่งมาไม่ให้กินไม่ได้กินไม่ให้กินไม่ให้กินอ่ะไม่ให้กินอ่ะ ยังไงก็ไม่ให้กินอ่ะบอกอืมก็ดูนะพ่อดูนะดูที่มันเที่ยวดูดิดูดิงุนงิดงุนงิดงุนงิดดูครับดูครับอ้ายไปแล้วไปแล้วโอ้ยโมโหแรงโมโหแรง โอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 โอ้พ่อหนูหิวกล้วยพ่อให้หนูกินเถอะนะนะพ่อนะหนูหิวกล้วยนะอ่ะให้กินลูกหนึ่ง พ่อหนูเอาอีกพ่อ อ่ะให้อีกลูกหนึ่ง พ่อหนูยังไม่อิ่มพ่อ พ่ออย่าแกล้งหนูนะเอาอีกลูกหนึ่ง อ้าวโอ้มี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 น้ำโมโหมีโมโห แหม แหมจ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า เฮ้เก่งมากดูครับโมโห <laughs> ให้สวัสดีรู้สึกว่าจะโมโหไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จ้าสวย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 จ้าแหม มีทำตาแบบไม่ค่อยพอใจนะจะมาสั่งอะไรหนูแต่เช้าจังจ้าสวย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 จ้าโอ้ยโมโหโมโหโมโหไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไหนก็ดูพ่อหนูออกไปได้นะหนูหมั่นเคี้ยวพ่อขนาดนี้นะก็ดูนะดูพ่อมาเล่นกับหนูนะหนูจะใส่เต็มที่เลยบอกจ้าสวยก่อนจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า แหมยิ้มแต่เช้าเลยอ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวานเดี๋ยวให้ทานกล้วยก่อน อ่ะยิ้มหวาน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 หวานโอ้ยเก่งจังเลยลูกสาวพ่อนี่รู้จักยิ้มหวานด้วย อ่ะ
ไหนเหลือแค่นี้
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานบอกแม่แม่แม่ไปจัดการพ่อเลยแกล้งหนูแต่เช้าเลยแม่
วีเดียวเหรอ
ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอาบนบ้านให้จ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยยิ้มหวานไม่เอาแล้วไม่เอาหนูจะกินกับแม่หนูอะแม่หนูให้หนูกินเลยแม่หนูไม่แกล้งหนูหรอกบอกพ่อแกล้งหนูขี้แกล้งหนู พ่อแกล้งหนู หนูกินกับแม่หนูก็ได้ เนี่ยครับหนูไม่กินกับพ่อหรอกหนูกินกับแม่ดีกว่า พ่อแกล้งหนู
ปีแล้ว
อ่ะเนี่ยเลยลูกนึงเดี๋ยวไปเอาบนบ้านให้ เนี่ยครับ จ้า
เบ๊โอ้ดิ้งดัง
นะครับ เนื้อหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอามาใหม่ก่อนเดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อนดูครับโบก็มาครับโบครับโอ้ยโบโบ ทั้งโบทั้งขาวครับตื่นเช้ามานะครับผมเดี๋ยวไปเอากล้วยให้ก่อนนะ กล้วยมาแล้วกล้วยมาแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยบุญบอกถูกใจซะเหลือเกินแม่หมวยแม่หมวยหนูรักแม่หมวยที่สุดเลย
อร่อยไหม
เพราะว่าหนูกำลังหลอกกินกล้วยแม่อยู่หนูก็ต้องรักแม่ก่อนโอ้โห
อร่อยไหมคะ
ยืนนิ่งยืนนิ่งเป็นช้างนิสัยดีทันทีเลยไม่ลุกลี้ลุกลนเลย
รีบรีบกิน
เป็นช้างนิสัยดีในทันที
กลัวไม่ทันไหม
เป็นช้างนิสัยดีในทันตาเห็นเลย นะครับไม่ดื้อไม่ซนแล้วครับตอนนี้ ได้ทานของแซ่บเรื่องยังสีดื้อครับอาจารย์ นะครับผมเนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆของหญิงใบบุญครับป้อนข้าวเช้าป้อนอาหารเช้าตอนเช้านะครับผม
ไปกินแต่เช้าเลย
เด็กหญิงใบบุญนะครับผมวัยหนึ่งหนึ่งขวบกับสามเดือนนะครับผมตอนนี้ เข้าสามเดือนแล้วจ้าสองเดือนกว่าแล้วดูครับโอ้โห
แม่มือไม่แย่งเลยเห็นไหม อ่ะเปลือก
นี่ครับป้อนกันด้วยกันครับกินด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณครับคลิปน่ารักน่ารักตอนเช้าๆแบบนี้อยากให้ท่านได้รับชมกันครับผมในเช้าวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมครับอย่าลืมชมคลิปของเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเราได้อีกทางหนึ่งครับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมครับวันนี้แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีการไลฟ์สดอาหารช้างเพื่อเพื่อนช้างตกงานนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ Thank you very much bye bye
บ๊ายบาย
ใบบุญบอก bye bye จ้า